คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนเช่นเคยกลับมาแล้ววันนี้ก็ช่องโคตรบ็อบ Channel นะครับเพื่อนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้นะฮะก็วันนี้ก็จะมาลุยกันถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเพื่อนนะเปิดประเดิมมาก่อนกันเลยนะที่ bet แปดนะครับผมซัดสิบ auto หมุนเอาฤกษ์เอาชัยมาก่อนว่าไงว่ากันจังหวะนี้เปิดมาเข้า free game แต่หัวม้วนแบบนี้ไอ้ยามีสิทธิ์ลุ้นดวงลุ้นโชคว่ะว่าจะลุ้นแตกตั้งแต่หัวต้นคลิปเลยหรือวะเฮ้ยเข้ามาดิวะไม่กลัวอยู่แล้วจัดมาให้น้องเท่าไหร่เท่ากันเท่าไหร่เท่ากันนะเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอแบบน่าเกลียดน่าเกลียดนะขอแบบว่าสักเกินสองร้อยห้าสิบบาทจะได้ไหมจะได้ไหมว่าคงไม่เกินใจมึงหรอกมั้งไอ้แค่นี้เองใช่ไหมหรือยังไงหรือการเป็นยังไงเพื่อนนะไม่มาเลยเออก็แค่นั้นแหละเพื่อนสวยโอเคเอาสักร้อยหนึ่งไปเอาไปเพื่อนเออสวยเพื่อนเอาอีกเพื่อนเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้โหวายอยู่ผิดที่ไปหน่อยนะครับผมถ้าเข้าแถวสองนี่หวานเจี๊ยบนะฮะโอ้โหไม่เป็นไรของฟรีรออะไรอ่ะอืมเออเอาดิแป๊บหนึ่งนะครับผมลุยกันต่อเลยจัดกันรัวๆไปเลยนะฮะเอาอ่าอ่าจัดมาโอเคเพื่อนเอ่อใครที่เข้ามารับชมรับฟังผ่านมาทางนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ารับชมรับฟังกันนะผมและฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะแล้วก็กด sub ไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะครับผมผมจะจัดกิจกรรมตอนไหนคนคงสงสัยใช่ไหมเมื่อไหร่ที่คนแบบมันกลับมาดูเยอะอะกลับมาดูเยอะกลับมาคอมเมนต์กันกลับมาคุยกันจอยๆกันนั่นแหละครับเมื่อนั้นแหละมีแน่นอนแต่ตอนนี้คือมันเหงาเหมือนผมคุยคนเดียวอะจริงผมคุยคนเดียวจริงตอนเนี้ยเหงาจัดนะเออเออเข้าอีกรอบนึงไปดิครับผมมาดิฮะกำไรทุกวันแบบเนี้ยมันก็อยากจะแจกใช่ปะถูกปะกำไรมันได้ทุกวันมันก็อยากจะแจกคนดูบ้างแบบว่าตอบแทนไงแต่มันไม่มีคนดูผมมันไม่รู้อ่ะไม่มันไม่มีใครคุยกับกูอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าคนหรือเปล่ามันไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนนะผมนะถ้าใครติดตามช่องนี้มานานสมัยปังหงำก็จะรู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเออบางทีอาจจะเป็นที่ผมเองที่แบบอาจจะไม่สนุกเท่ามันนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ทำไงได้ฮะผมมาแล้วไงผมมาจังหวะนี้แล้วไงเหลือสามหมุนสุดท้ายอย่างนี้ยังไงเก็บคูณมาก่อนแล้วยังไงครับไอ้ยาพี่ม่วงแถวสามไม่เข้าครับผมน่าจะได้แต่ดอกนี้มายังไงหนึ่งหมุนสุดท้ายครับผมมาดูกันเข้าไม่เข้ารออยู่เด้อรออยู่เด้อเข้าไม่เข้าโอ้โหสุดท้ายแล้วยังไงฮะโอเคไม่เป็นไรครับสามร้อยบาทก็เอาครับผมจังหวะนี้เท่าไหร่ก็เอาเท่าไหร่ก็เอามามามาลุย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  มาครับผม อ้าวแล้วเข้าอีกแล้วมาดิครับไอ้น้องโอ้โหวันนี้เข้าฟรีเกมเดือดจัดนะทุกคนรอบที่เท่าไหร่รอบที่สามแล้วป่ะ เออสามรอบแล้วนะครับผมในเวลาไม่ถึงห้านาที เดือดจัดนึกว่าบอลคู่สเปอร์กับลิเวอร์เมื่อคืนเลยดุเดือดดุดันไม่มีใครยอมแพ้ยอมกันจริงๆนะแต่สุดท้ายก็เป็นลิเวอร์ชนะไปนะสุดยอดโคตรเดือด กำไรคนดูครับผมใครชนะก็ได้ครับไม่ได้เชียร์ทั้งคู่นะ <laughs> แล้วเจสองบาทดอกนี้แล้วยังไงฮะเขียวดอกนี้เก็บคูณเข้ามาต่อ และเจแถวโอ้โหนึกว่าเจแถวแรกจะเข้า ถ้าเจแถวแรกเข้านี่ไปต่อได้นะว่ามันจะแตกวายที่แถวสองนะเพื่อนๆ แต่แหมน่าเสียดายและเจดอกนี้ไม่พลาดว่ะรอบนี้แล้วยังไงอะ วายสองตัวแล้วโอ้โหมาสามตัวงี้หวานเจี๊ยบทุกคนดอกนี้สวยๆ และสิบดอกนี้มาอีกแปดร้อยหกสิบสี่บาทเอาสวยๆไปดิเพื่อน โอ้โหแจ่มแมวว่าดอกนี้แตกมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท เชี่ยมันต้องอย่างนี้ดิว่าฟรีเกมอ่ะเออ ให้มันสมราคาหน่อยเข้ายากเข้าเย็นน่ะเออ เออต้องงี้ไป สวยลุยกันต่อครับผม สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทจังหวะนี้ แหม่ เดือดจริงๆนะครับผมจังหวะนี้มันมาได้ก็ไหลต่อไปเลยแล้วกันยาวๆครับผม ยังไม่พักยังไม่พักเพิ่งมาเองรีบกลับไปไหน เอาอีกสักหน่อยละกันนะครับผมเอาอีกสักหน่อยละกันนะ เพิ่มเบ็ดละงัดต่อเลยครับไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปรอฮะ อืม ยังไง ยังไงสิ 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 แถวโอ้โห เอาหน่อยเถอะวะ เอาหน่อยเถอะวะ เอาหน่อยเถอะวะยังไง ดอกนี้มา โอ้โหไม่เข้า เริ่มละเริ่มมีกลิ่นนะ เริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น เพราะว่าซื้อดีกว่าไป อาจจะมา มันอาจจะมานะลองดูหมุนไม่เข้าซื้ออีกสักรอบแล้วกันนะ เออ มาดูกันดิเป็นไงอยากได้สักสี่พันนะเพื่อน จะเอาไปจ่ายค่านี้ซะหน่อย จ่ายค่าไฟอะดิรออะไร ค่าไฟยังไม่ได้จ่ายเลยฮะ โอ้โหแพงด้วยเดือนที่แล้วค่าไฟขึ้น ขึ้นมาสามพันกว่า เข่าจะทรุดเลย เอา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 มามามาห้าหมุนสุดท้ายครับผมยังไงหกร้อยบาทจะได้ไหมแค่ทุนเนี่ย ดูทรงละ อาจจะเจ็บได้นะเนี่ยอาจจะเจ็บได้หรือเปล่ายังไงครับคูณสิบสองจังหวะนี้ โอ้โหมีแต่คูณแต่ไม่มีน้ำเลย ไม่มีต่อนเลยนะ เย้ไม่มีต่อนไอ้สัตว์คนที่ไหนครับเนี่ย <laughs> แล้วดอกนี้ยังไงครับผมเคเปิดมาสวยๆแล้ววายโอ้โหอย่างนี้รับทรัพย์ครับ รับทรัพย์ครับสี่ร้อยยี่สิบสองบาทฮะสวยกำไรแล้วฮะ กำไรแล้วฮะซื้อหกร้อยบาทได้มาแปดร้อยก็เอาแล้วครับผม เออค่อยๆถือว่าสู้ต่อไป สู้ต่อไปแต่เรารู้แล้วว่าตอนนี้ free game ไม่ให้แล้วงั้นเราหมุนเองดีกว่า งั้นเราหมุนเองดีกว่านะเพื่อนนะ เออเพิ่ม bet คืนครับผมงัดสุดโอ้โหสวยการต้อนรับ bet สี่สิบที่หวานเจี๊ยบเป็นการต้อนรับ bet สี่สิบที่หวานเจี๊ยบเอา สี่พัน ไปเลยนะเพื่อนจะได้จบ โอ้โหยังว่ะ ไปต่อครับผมมา ทีนี้ถ้าไม่ได้ สี่พัน เอา สามพัน ก็ได้นะไม่โลภไม่โลภแต่ยังมีจังหวะนี้ยังโอกาสมันยังได้อยู่ก็เอาซะหน่อยก็เอาซะหน่อย ขาดแปดบาทโอ้ มันไม่ได้มันนอนไม่หลับนะมันนอนไม่หลับมันนอนไม่หลับนะเพื่อน เออถ้ามันยังไม่ได้สัก สามพันห้าร้อย ไหม ได้อยู่นะได้อยู่นะเพื่อนมาเด้มาเด้อืมไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเพื่อน มึงทำได้กูเชื่อ กูเชื่อมึง กูเชื่อมึงเพื่อนกูเชื่อมึงเพื่อนยังไงเพื่อนดอกนี้ สวยครับผมสองร้อยเก้าสิบหกบาทแล้วยังไงอะต้องไหลแล้วต้องไหลมาแล้วสวยๆโอเครู้เรื่องนอนมาเลยอย่างนี้สวย ทำได้ผมอย่างที่คิดไว้เอายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันครับผมขอทุกคนโชคดีฮะสวัสดีครับ